เราว่าแล้วต้องมีคนคิดแบบเรา
นายต้องการอ่ะเราก็ต้องการเหมือนกัน
มันไม่ใช่ของเล่นนะที่จะมาแย่งเป็นเด็กๆอ่ะ
นายคิดว่านายเอาไปจะได้ใช้เหรอ
แล้วนายคิดว่านายเอาไปนายจะได้ใช้เหรอ
ของมีค่าใครก็ต้องการเหมือนกันแหละเพื่อความสบายใจ
นายไม่ได้ใช้นายจะเอาไปทำไม เอาไปทำไม เอาไปทำไม
เสียงแบบนี้ มีแค่คนเดียวเท่านั้น นายใช่ไหมเศรษฐกิจ
เกรนุย
ทำไมเราต้องมาทะเลาะกันเรื่องของแค่นี้ด้วย
นั่นสิ นายจำวันที่เราใช้มาร่วมกันได้ไหม
วันนั้น อากาศดีนะ
สบายสบายว่ะเพื่อน โอ๊ย เกรนุยใช้ผ้าสิ
เศรษฐกิจ ขอบคุณ
เกรนุย
เย็น มาอีกแล้วนะเศรษฐกิจ
ระวังหน่อยสิเกรนุย
เศรษฐกิจ พวกเราอย่างคิง
พวกเราอย่างคิง
เศรษฐกิจ เรนุย
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป